สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ ขนมตกอ่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาค้นตู้เย็นของเรากันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเรานี้มันไม่เกี่ยวนะคะ เราเอามาจากข้างนอกเอง ไม่เกี่ยว เราเริ่มกันเลยไหม เอ๊ะตอบพาหน้า คิดหน้าอยู่ ไม่รู้รู้แต่ว่ารีบร้อนค่ะ ไปกันเลย มีอะไรบ้างลุ้นกัน ทายซิว่าบ้างมันจะเยอะกี่อย่าง อ่ะเราให้ดูแล้วนะ ตู้เย็นของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะข้างในก็มีประมาณนี้ ช่องอันนี้ก็มีประมาณ แล้วก็นี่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  มีแค่นี้เอาเร็วหน่อยไม่เป็นไรเพราะเราจะตรวจที่อย่างอย่างแรกใช่ไข่นี่ที่ค้างจากเมื่อวานนี้ แล้วก็ ทุกคนอาจจะทายไม่ถูกแน่นอน นี่มันชาเขียวหรอ ทำไมมันสีอ่อนจังชามะนาวหรอไม่ใช่ค่ะ มันคือยาแก้ไอ แล้วเรามันเป็นสีเขียวที่มันมีแคปซูลข้างในเราตัดขึ้นมาแล้วก็ไม่ใช่ตู้เย็น กลิ่นก็พอพอดีขึ้นนะ ต่อไป น้ำมะพร้าวค่ะแก้วละสิบบาทอ่ะ ต่อไปก็ไอติม เป็นแผง นะคะต่อไปก็เยลลี่รูหมีนะคะนี่เยลลี่รูหมีเยลลี่รูหมีนะคะ ถ้าเราต่อไม่ได้ก็จะเอาพับใส่ แล้วก็ปีโป้สีขาวสองอัน สองอัน หมดแล้วต้องฟิตแล้วเดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ อ่า เราจัดขึ้นเรียบร้อยแล้วแล้วเหลือตรงนี้กันนะเราเอาตรงนี้อย่างแรกพริกเกลือ แล้วก็อันนี้ แล้วก็พริกเกลือ แล้วก็ ช้อน แล้วก็ซอสมะเขือเทศ แล้วก็พริกเกลือ แล้วก็ ที่หยอดซอสแล้วก็ช้อน แล้วก็เนยแล้วก็ นี่อะไรไม่รู้เหมือนจะเป็นน้ำยาหลอดตามาค่ะ ของย่าหรือของใครไม่รู้ ต่อไปก็เป็นแยมสตรอเบอรี่ ริบ ที่เป็นกินได้แล้วก็นมกล่อง แล้วก็หลาดสีส้มนะคะแล้วก็ยา สองอันกับช้อนหนึ่งอันเธอคำนี้ แล้วก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรแล้วก็แผ่นมาร์กหน้าที่ใส่มาพันปีแล้วแม่ก็ไม่ มาสักทีเลย แล้วก็ไม่ยอมทิ้งด้วยซ้ำ แล้วก็ แผ่นมาหน้า ใช่ไหมไม่ใช่นี่นม แผ่นมาร์กหน้าให้ดูอีกรอบกลัวไม่เห็นไง นี่แผ่นมาร์กหน้า แล้วก็นี่นะคะมายองเนส แล้วก็นี่เลย อะไรก็ไม่รู้แช่เย็นด้วย แล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บแล้วก็ยาแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ข้างหลัง แล้วก็แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล แล้วนี่ก็จะเป็นนมนะคะ นมโรงเรียน แล้วต่อไปก็จะเป็นพริก แล้วก็ถั่วฝักยาว กับ อันนี้อะไรไม่รู้ ไอ้นี่ ยังไม่เป็นฝักยาว นะคะ แล้วก็จะเป็น ฝรั่ง นะคะที่ฝรั่ง เราก็จะมีนมที่อ่าแล้วก็แป้งน้ำแข็งแล้วก็เหล้า แล้วก็ ขนม ที่ลุงให้มา แล้วก็อะไรก็ไม่รู้อันนี้ ไม่ใช่แล้วก็นมแล้วก็จบ แล้วก็จบละ ตู้เย็นของเรามีแค่นี้มะไม่เยอะเนาะ ไม่เยอะเลย ไม่เยอะที่จะไม่ปวดหัว เอือ ยัดก็ใส่เทไม่ได้ ต่อไปคนรุ้นกันแน่นอนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแล้วก็ น้ำพริกใส่ขวด ยัดไปข้างล่างเลย แล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะซอสมะเขือเทศนี่ ซอสมะเขือเทศใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วก็ แยมสตรอเบอรี่ค่ะแยม แยมสตรอเบอรี่ แยมสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ปิด แล้วสมุดนี่ไม่มีอะไรมีประโยชน์เลยค่ะนอกจากตู้เย็นอันนี้ ที่มีประโยชน์อย่างเดียว นั่นเอง แล้วก็ข้างหน้าตู้เย็นเราก็จะเป็นรูปสัตว์ แล้วอันนี้เราจะเอาออกมาเพื่อเราจะกินมันรูปเป็นรสสตรอเบอรี่ แล้ว เราจะมาดูตู้เย็นนี้กันใน part หน้านะคะ part หน้านะอย่าลืมนะไม่ใช่บอกให้ part นี้นะ part นี้ได้แค่ครึ่งทางนะ โอเคไหม คะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ